โอเค ถือว่าอันเมื่อกี้เป็นของแถมแล้วกัน อันนี้คือคลิปก่อนนอน ไป สบายใจแล้ว
今でも島を出たいか。
<laughs> เจ้ายังอยากไปสึชิมะอยู่ไหมเขาไม่มีธุระอะไรที่นี่
私の居場所はないから。
お主がおると
แล้ว เจ้าอาจช่วยข้าได้ในศึกนี้
助かるのだが。
志村様がいるだろう。
เจ้ามีลุงของเจ้าแล้ว
何言ってるのさ。
เจ้าไม่ต้องการข้าหรอก
蒙古は強大だからな。
ข้าต้องการสายทุกคนที่วางใจได้ วางใจได้ วางใจใด อะไรวะ กำลังเลยฮะ ไปต่อรัวๆ
志村様によろしく。
ขอให้โชคดีกับลุงของเจ้า โอเค เรายึดปราสาทคืนมาแล้ว
ジン、
จิน
待っておった。
ท่าทางสบายดีนะ
必ずや藩を討ち取り、
เราอาจจะเอาชนะคาน
龍蔵も成敗する。
และริวโซตาขาว
奴らの首を城壁に掲げてくれよ。
ตัดหัวพวกมันเสียบประจานบนเชิงเทียนปราสาทของข้า
お前には期待しておるぞ。
แต่ข้าทำไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้า
無論です。
ท่านมีข้าอยู่
捕虜になった時、
ข้าได้ยินเรื่องพฤติการ
お前の所業を聞かされた。
ของเจ้า ระหว่างที่ข้าตกเป็นเฉลย
そのやりようは
เจ้าใช้วิธีการโหดเหี้ยม เหี้ยมโหดอีกแล้วมุทะลุ
非道で誉れはないと。
และไร้เกียรติ
お救いするため
ข้าทำที่จำ
仕方なく。
เป็นต้องทำเพื่อท่าน
分かっておる。
ข้ารู้จริง
深く感謝はしておるが、
และข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าตลอดกาล
その道を歩もうとは思うな。
แต่เจ้าเดินบนเส้นทางนี้ไม่อีกไม่ได้
我らは民を導かねばならん。
โททัสสึชิมะ หวังให้เราชี้นำ
まずは島を救おう。
เราต้องร่วมกันกอบกู้บ้านเมือง
武士らしく。
ในฐานะซามูไร
ユナの件ですが、
และยูนะล่ะ
私と叔父上を救ってくれました。
นางช่วยชีวิตข้าและปลดปล่อยท่าน
あやつの望みは無事に本土に渡ること。
นางเพียงต้องการโดยสารไปแผ่นดินใหญ่อย่างปลอดภัย
船を一艘やってもよい。
ข้าจะจัดแจงให้หลังจากน่านน้ำปลอดภัย
我が城を取り戻した暁にな。
แต่นางต้องช่วยข้ายึดปราสาทคืน
ありがたく存じます。
ขอรับท่านลุง
半時後に立つ。
เราจะออกเดินทางในอีกหนึ่งชั่วโมง
承知しました。
ขอรับท่านชิมุระ โอเค เตรียมม้าของคุณ
話を聞いて回るか。
ข้าควรไปดูคนอื่นเสียหน่อย แล้วก็มีทางเลือกพูดคุยกับพันธมิตรของคุณ งั้นผมจะไปพูดคุย ร้านขายของหาไม่เจอ
お気に召しそうなものを加えました。
สีเหรอ ชุดเกราะสมุไรโหลดนานอะ สีนี้เหรอ อันนี้ยังไม่ปลด เฮ้ย <laughs> ออนไลน์เมฆไม่ได้เปลี่ยนอะไร เออ สว่างสว่างหน่อยดิ อ่า อันนี้ละ
役立つはずです。
ซื้อเฉพาะอันนี้ เดี๋ยวเราต้องซื้อเยอะ หมวกฟางของชาวนา ใส่แล้วมันไม่เท่ป่ะ ผ้าคาดหัวไม่เอา จะเปลี่ยนเหรอ หมวกฟางเดิมมันสวยกว่าไงแต่ซื้อไว้
素材が足りないようですね。
แต่ใส่อันนี้ละ เส้นทางใหม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หมวกของคนทรยศ จะไปใส่ทำไมอะ เราไม่ใช่คนทรยศ
またお越しください。
酒井、
สกายนี่ไงพูดคุย
見事な戦いぶりであったぞ。
เมื่อวานนี้เจ้าสู้ได้ดีนะ ได้ดีหลายตายไปหลายรอบ
先生のご助力があってこそ。
ธนูของท่านช่วยได้ดีมากทีเดียวอาจารย์
して巴の消息は。
ได้ข่าวศิษย์ผู้หลงผิดบ้างไหมทัก
赤島で
ข้าได้ข่าวว่ามีมือธนูชาวญี่ปุ่นช่วยพวกมองโกลอยู่ในอากาชิมะ
猛虎に手を貸す弓取りの噂がある。
巴でしょ
海岸近くの野営に赴き、
ต้องใช่โทโมเอะแน่ ข้าจะมุ่งไปยังค่ายผู้รอดชีวิต
話を聞くつもりだ。
ที่ริมชายฝั่ง
う。では後ほど
พวกเขาอาจจะรู้ ข้าจะไปพบท่านที่นั่น
お供いたしましょう。
ท่านอาจารย์ ค่ายคำมั่น ยังมี quest ต่อแน่เลย อะไรวะเนี่ย
おっ。
คลองม้า เราต้องไปหาไอ้นี่ก่อนดิ พันธมิตรเราอะ โอ้วนวนนี่ไงท่านอาจารย์จิน
ジン。
อ้าว
政子殿、
ท่านหญิงมาสโกะ
刺客の手がかりはいかようで。
ได้ข่าวเรื่องมือสังหารบ้างไหมขอรับ
先は長そうだ。
ข้ายังตามล่าอยู่
何名かは豊玉へ行ったようだが。
ข้าตามรอยพวกมันหลายคนได้ถึงโทโยไทมะ
いつでも加勢いたす。叔父上の城を取り戻す暁には、
แต่เมื่อ ถึงคาชิบะไทของท่านมารักคืน
ぜひお力添えを。
โปรดให้ข้าพึ่งพาฝีมือของท่านได้ไหม
もちろんだ。猛虎を一網打尽にいたそう。
ข้าจะไปด้วย เราจะร่วมกันสังหารศัตรู เยี่ยม พันธมิตรของเรา
酒井様。
ท่านสกาย โอ้ไอ้นี่ไม่ต้องเอาไปได้ไหมเนี่ย
守りは進んだか。
การป้องกันเป็นอย่างไรบ้าง
ああ、いいえ。火事場が動けば間に合います。
ช้า แต่เดี๋ยวก็ไวขึ้นเอง เมื่อเตาหลอมทำงานได้เต็มที่
二人とも頼んだぞ。
ดีมาก
俺にお任せください。
ทั้งสองคน อะไรก็ตามที่ช่วยได้ขอรับท่านสกาย อ้าว ย้ายมาอยู่นี่แล้ว โอเค ยังตีไม่ได้ รู้อยู่ เพิ่งอัพไป หาพันธมิตรเพิ่ม ข้าเสียใจด้วยนะ ฟาร์มในเมือง <laughs> ถือเป็นการฟาร์มในเมืองไปเลยทีเดียว ตามหาไง เหลือใครอีกอะ ยูนะ เหลือยูนะไง ยูนะอยู่ไหนอะ หมดยังวะ เอาหมดแล้วไปได้แล้ว โอเค ไปแบบล็อกสตาร์ อุ้ยเกือบตายเลยเหรอวะ โอ้โห มันก็สูงนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเติมมาใหม่ ไม่เป็นไร ทำเป็นเล่นอีกแล้ว
志村様はなんて？
นี่ไง ลุงขอเจ้าว่าอย่างไรบ้าง
お主が城の奪還に手を貸せば
ท่านชุมรัตจะอนุญาตให้เจ้าเดินทางไปยังแผ่นดินใหญ่หลังจากเจ้าช่วยยึดปราสาทคืน
本土へ渡してくださるそうだ。
そんなの知ったこっちゃないよ。
นี่ไม่ใช่ศึกของข้านะจิน
皆の命がかかっておるのだ。
นี่เป็นศึกของหน้าที่ของทุกคน
お主が武君を立てれば道は開ける。
พิสูจน์ตนเองต่อท่านชิมุระแล้วเขาจะตอบแทนเจ้า
よいな。
さあ酒井、
ข้าให้คำมั่น ท่านสักไค
行くぞ。
ได้เวลาแล้ว
まことの武士だね。
สมกับเป็นซามูไร
絞り取ることしか頭にないんだ。
รีดนาทาเลนต์ผู้คนจนไม่เหลือชิ้นดี <laughs> เด็บน้ำเก่งจริงๆ ไป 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 ไป
目指すは豊玉だ。
ไปทโยธามะกันเถอะ ท่านสักไค ขี่ม้าไปกับท่านชิมุระ แล้วท่านชิมุระ เฮ้ย อ้าว นี่ไง อ่ะ อากาชิมะ
橋は行けぬか。
เรากำลังออกจากสะพานชำรุด
ならば森の古い隠れ道を使おう。
แต่พวกมองโกไม่รู้จักเส้นทางเก่าในป่า
行くぞ。
ทางนี้
叔父上、もっと早くお助けできれば。
ท่านลุง ขออภัยที่ข้าไม่สามารถช่วยท่านได้เร็วกว่านี้
何を謝ることがあろう。
ไม่ต้องขออภัยหรอกจิน ข้าได้พูดกับโคตุนคาน ข้ายินดีที่เจ้าที่เจ้าไม่บาดเจ็บ
ハーンはどのような男です。
คานเป็นคนฉลาดหรือขอรับ
一言で申せば、
ฉลาดเป็นกฎ
切れ者の獣、
แต่ข้ารู้สันดานคนเช่นนี้
誇りなどみじんも持っておらん。
ทะเยอทะยานแต่ไร้เกียรติ
言葉を学び叔父上を生かした。
มันเรียนภาษาเราและยังไว้ชีวิตท่าน
なぜでしょう。
มันมุ่งหมายสิ่งใดกัน
本土侵攻に協力しろと言ってきよった。
มันอยากให้ข้าช่วยพิชิตแผ่นดินใหญ่
褒美は富と
ล่อลวงข้าด้วยทรัพย์สินอำนาจสตรี
権力に女だ。
叔父上に味方を裏切れと。
มันคิดว่าท่านทรยศต่อคนชาติเดียวกันเหรอ
あの侮辱だけでも生かしておけん。
ดูหมิ่นกันถึงเพียงนี้ ข้าจะฆ่ามันเสีย
時にユナとはどのような女子だ。
เล่าถึงสตรีที่ช่วยชีวิตเจ้าให้ข้าฟังหน่อย
勇気と忠誠を備え、腕も立ちます。
อยู่นักกล้าหาญภักดีและเก่งการต่อสู้
なりわいは野盗だと聞いた。
อิชิกาวะบอกว่านางเป็นหัวขโมย ข้าชอบหล่อน
卑しい身なれど義を知る女です。
นางอาจจะดูหยาบกระด้างแต่จิตใจดี
やすやすと心を許すなよ。
จงไตร่ตรองให้ดีก่อนจะเชื่อใจผู้ใด
龍蔵のことを忘れたか。
จะเป็นสหายกับริวโซด้วยไม่ใช่หรือ
厳しい戦になろう。
การต่อสู้ในภายหน้าล้วนยากเข็ญ
味方が頼むに足るかを知らねば。
ข้าต้องมั่นใจว่ากำลังรบของเราพึ่งพาได้
私がお支えします。
ข้าจะสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่อยู่นะก็เช่นกัน
ユナも。
โอ้
かつてこの島は混乱を極めた。
เมื่อนานมาแล้วเกิดกลียุคบนเกาะแห่งนี้
そこに秩序をもたらしたのは
เหล่าซามูไรนำความสงบเรียบร้อยมาสู่เกาะ
他でもない我ら武士だ。
รวมถึงสึชิมะเป็นหนึ่งเดียว
民に見せねばならぬ。
เราต้องแสดงให้ผู้คนเห็นว่าซามูไรผ
我らが島のために戦えることをな。
ู้ทรงเกียรติยังคงต่อสู้เพื่อแผ่นดินนี้
お前は一度故郷に戻り、
ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องหวนคืน
殿下の鎧を受け継いではどうだ。
เคหาดเพื่อนำเอาชุดเกราะประจำตระกูลซาไคกลับมา
私には時期尚早かと。
มันถูกทิ้งร้างตั้งแต่บิดาข้าสิ้นไป
亡き父も喜ぶぞ。
อดีตไม่อาจทำร้ายเจ้าได้จิน เอาเว้ยไปเอาชุดเกราะพ่อ ไปวิ่งได้ละ ผ่านนี้ไม่นานนะฮะ นานเราไม่รู้ดู feeling ก่อน ก็เดี๋ยวทำต่ออีกอะ ทำต่ออีกประมาณสอง part อะ
この匂い。
燃える木と
เจ้าได้กินไหม ฟืนไหม้ไฟ
ムクロ。
และซากศพ
消えた者め。
水原の村も
เดรัจฉาน พวกมันบุกปล้นไร่นาทางใต้
ここまでではなかった。
แต่ไม่เคยทำถึงขั้นนี้
わしに逃げられた腹いせということか。
พอข้าหนีมาได้ คานจึงแก้แค้นเช่นนี้
残る畑を守らねば、
เราต้องรักษาไร่นาที่ยังเหลือ
来たる冬は乗り越えられぬ。
หากเสียไป เราไม่พ้นฤดูหนาวเป็นแน่
どうにかせねば。
ข้าจะจัดการเอง ทุกอย่างจิน
もうかども。
พวกมันทำอะไรลงไป ข้าไปเลย
騎兵がいます。
押し通れ。
ข้างหน้ามีพลมองโกข้ามันเสือ ไปเลย มาสู้กับข้า เดี๋ยวโซอีกแล้ว อุ๊ย เดี๋ยว มา เออ
蒙古は。
今のは金田の木で見た兵。
ใครหนีไปได้เอามาไม่เป็นไร
ハーンの精鋭だ。北を攻めておったはず。
ไปต่อ อ่ะทัชชิมุระ ทำอะไร ท่าน <laughs> ท่านชิมุระทำอะไรบายบายใคร
かがり火台は敵の手に。
มังกรยึดประภาคารของเราไป
再び火を灯し、ハーンに見せつけてくれる。
เราจะจุดไฟอีกครั้งแสดงให้คานเห็นว่าเราไม่
民も喜びます。
และมอบความหวังให้
島中のかがり火台を全て取り戻す。
ชาวเราด้วย ต้องตามหาประภาคารอุ๊ย อุ๊ยหมาตาย เฮ้ย โอ้ยไม่น่าอ่านซับเลย อ่ะ ท่านลุงเกะกะมากเลยท่านลุง กระบวนท่าจะ เอาอีกแล้วจะให้เปลี่ยนท่าให้ได้เลย เตะแม่งเลย เตะ เตะมัน โอ้โห โอ้ยมืดมืด พี่แกเล่นประทัดอีกแล้ว ท่านลุงจะตายแล้ว ท่านลุงเปรี้ยวอ่ะ โอ้ยอะไรวะกดไม่ติดอีกแล้ว อ๋อมันไม่เปลี่ยนให้ โหจะตายเอา
援軍を呼ぶ気か。
そうはさせるな。
ไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน แม่ง เออ มองไม่เห็นนะหลบไม่ได้ โอ้ย หลบทางนู้นโดนทางนี้ โอ้ย ทิ่มเร็วจริง ผมตายว่ะ ผมน่าจะตายว่ะถ้างี้ ไม่ไหวว่ะ ขอสมาธิแป๊บนึงฮะ โอ้ยอึดจังวะ โคตรอึดเลย หมดความมั่นใจเลยอะ ไม่ได้อะหมดความมั่นใจเลย แก้ดอกตรงนั้นไม่ได้อยู่เลยวะ คอมโบเยอะมากเลย ลุยไหม ตายยับยับเลยผม มันไม่ได้ยากหรอกฮะแต่ว่า ผมแผนไม่ดี มันก็ไม่ทำอะไรนะ เอ ไอ โคตรฉลาดเกินไปเปล่าวะ
援軍を呼ぶ気か。
ลุงบังอีกแล้วลุง ตายกันคู่นี่แหละเอา โถ่เอ้ยลุงแม่ง วิ่งบังลาย โอ้ย โดนจิ้มหลังบ้าชะมัด โอ้ยปืน โอ้ย เข้ามายุ่งทำไมวะเฮ้ย แม่ง จะเอาไงจะเอาใครเข้ามา อืม
よくやった。
これは手始め。
เอาเลือดกันฮะ
援軍だ。
挟み撃つ気か。
พวกมันหมายปิดล้อมเรา
ユナ。
มาประตูหน้าแล้วเจออยู่นะ
何用でない。
蒙古の大軍が来てるよ。
นางมาทำอะไรที่นี่มีกองทัพกำลังตามเข้ามา
火薬も持ってる。
逆手に取ってやろう。
เราจะใช้ดินระเบิดย้อนทำลายพวกมัน
弓を構えて。
สวย
切り捨てろ。
皆殺しだ。
โอ้ยหมด อุ้ยอะไรวะเฮ้ย โอ้ มา เฮ้ย ยังเมื่อยเลย
新手は来ないようだ。
ไม่มีวิแววพวกมองโกแล้ว โอเคศึกจบ เพย์เซฟไม่ได้เพย์เลยใช่ไหม
大義を分かってくれたか。
พร้อมจะสู้เพื่ออุดมการณ์ของเราแล้วหรือ
私はこの島を出る。
ข้าต้องไปจากเกาะนี้
タカも一緒に。
まだ済んではおらん。
ทากะก็เช่นกันศึกยังไม่ลุล่วงไปที่ประภาคาร
参るぞ。かがり火台の火を灯し、金田の木の勝利は始まりに過ぎんと猛虎に示す。
เราจะจุดไฟอีกครั้ง แสดงให้พวกมองโกเห็นชัยชนะของเราที่ปราสาทคาเนดะเพื่อจุดเริ่มต้น
ハーンめ、待っておるがいい。
แล้วบอกให้คานรู้ว่าเราจะไปหามัน ไป ป้อมอิโต เราได้มาแล้ว
来てくれたのだな。
見事な足止めであったぞ。
ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
当然の行いさ、志村様。
お主のような武人が多くおればいいのだがな。
ทำเสร็จเดี๋ยวค่อยฟาร์ม
その目を開かなけりゃ見つけるのは大変だろうけど。
ฟาร์มระหว่างทางก็ได้
申したいことはそれだけか。
เรามีธุระที่ประภาคารมีอะไรก็ว่ามาเสร็จแล้วก็ไปเสีย
我らはかがり火台に参らねばならん。
แต่หมาผมตาย
槍川には兵が大勢いる。
ยาริกาวะมีนักรบมากมาย
壁が抜かれてなけりゃね。
ถ้าหากมึงยังไม่แตกพ่าย
かつて槍川家の反乱を収めた。
ข้าปราบกบฏยาริกาวะ
わしは恨まれておる。
ผู้คนล้วนชิงชังข้า
知ってる。
ข้ารู้
あそこで育ったから。
ข้าเติบโตที่นั่น
だから盗みがうまいのだな。
เจ้าเรียนรู้วิธีลักขโมยจากที่นั่นเหรอ
ユナはとても口の立つ女です。
อยู่น่าชื่นชมท่านมากนะท่านชิมุระ
助力するよう説き伏せられましょう。
นางอาจเกลี้ยกล่อมให้ชาวเมืองร่วมต่อสู้ในนามของท่านได้
よろしい。
ดี
酒井と共に兵を集めろ。
ช่วยท่านสาขายรวบรวมกำลังพล
さすれば本土への船を調達してやる。
แล้วเจ้าจะได้เรือลำแรกที่มุ่งหมายไปแผ่นดินใหญ่
弟も一緒に。
พร้อมกับน้องชายของข้า
元槍川で待っておれ。
ไปรอแต่ข้าที่ยาริกาวะนะ
恩に着るよ。
ขอบคุณจิน ไปกันเร็ว ข้าไปก่อนละ ข้าไม่รอท่านละ ที่เหลือท่าน ค่อยลงมา ค่อยลงมารูท
我らの意を示してくれ。
ถึงเวลาที่เราจะส่งสารแล้ว จุดไฟ โหยังไม่ได้ไม่เป็นไร
ハーンに見えるでしょうか。
หวังว่าคานนั่นจะได้เห็นจริงๆ
見えるとも。
เห็นแน่
志村の城を取り戻しましょう。
เราจะชิงปราสาทท่านลุงขึ้นมาให้ได้
そして猛虎を撃つ。
และทำลายล้างทัพมองโก
誇りある武士らしく。
เยี่ยงซามูไรมากกว่าคุณธรรม
里に戻り殿下の鎧を手に入れ、
กลับบ้านไปเอาเกราะของเจ้ามาใช้เสีย
槍川を味方につけよ。
แล้วจะไปเกณฑ์กำลังของชาวบ้านที่ยาริกาวะ
わしは将軍様に援軍を請う。
เราจะส่งคำร้องต่อท่านโชกุนเพื่อขอกำลังเสริม
いかに下踏みを送るのです。
ท่านจะส่งสารไปแผ่นดินใหญ่ได้อย่างไร
わしの知り人を頼らねばならん。
ข้าเองก็มีสหายที่เป็นมิจฉาชีพอยู่เช่นกัน
産麦谷におる五郎という名の船乗りだ。
โจรสลัดนามว่าโกโลที่อยู่ชายหาด
では私が探しましょう。
อุมุ หากเขายังไม่ตาย
ならばわしは宿営で待っておる。
พาเขามาให้ข้าที่ค่ายล่าสัตว์เก่าของเรา
離れることになる。
ไว้พบกันใหม่ในไม่ช้าโอเค
くれぐれも
ระหว่างนั้น
用心しろ。
ขอเจ้าเดินทางปลอดภัย
必ず生きて戻れ。
จบชั่น ฟังผู้หญิงพูด
酒井様、牢に捕虜がおりました。
นายท่าน เราช่วยเฉลยมังโกได้คนหนึ่ง
僧兵のようで、
เป็นพระนักรบเขาอยากคุยกับท่าน
お話をしたいと。
僧兵だと
พระนักรบหรือเขาจะไปพบเขา
承知した。
เอ้ยมาไม่ตายเว้ย ตายไปวะทำไมมันสีเปลี่ยน ไม่ตายไม่ตายทรงเดิม อู้หมารอด
石碑には傷一つつけてないんだな。足立様の石碑を壊そうと思う不届き者がいるもの。
ไหนอะพระนักรบ
酒井様、
โยมสักไข่
おかげで命拾いいたしました。
ขอบพระคุณท่านและสหายของท่าน
そうだと聞いたが。
ท่านจำวัดที่ใดหรือ
杉寺です。
วัดป่าสน
菰田の件を耳にし、
พานักรบของเรามุ่งลงใต้เพื่อต่อสู้กับพวกมองโก
蒙古と戦うべく馳せ参じました。
หลังทราบเหตุที่โคโมดะ
しかし、
แต่
この地で会えなくも。
ต้องยุติการเดินทางที่นี่
なるほど。
ข้าเสียใจด้วย
何があった？
เกิดเหตุอันใดหรือ
不意打ちに遭い、
เราถูกซุ่มโจมตีและจับเป็นเชลย
生け捕りにされ、土牢に押し込まれました。
พวกมันผลักเราลงหลุมปิด
飯もなく、
ไม่ให้อาหาร
一寸先も見えぬほどの暗闇で。
มุมมืดเสียจนอาตมามองไม่เห็นมือตนเองด้วยซ้ำ
まず上言が連れ出され、
พวกมันพาโจงอนออกไปคนแรก
あやつの怒号が聞こえました。
แล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาขัดขืนและตะโกน
ほどなくして
พลันเสียงตะโกนก็กลายเป็นเสียงโหยหวน
悲鳴に変わり、そして
เราได้กลิ่น
人が
เผาไหม้
焼ける匂いが。
แต่เราหาจำยอมจน หายอมจำนนไม่
その後、奴らはついに
<laughs> พวกเราเหลือกันสามคน
私の兄、
หลังจากมันพาพี่ชายตามมา
援助を。
เอนโจ
援助。
เอนโจ
守り手の。
ผู้พิทักษ์หรือ
そのような最後、
เสียใจด้วย
たけきそうだったが。
เขาเป็นนักรบชั้นยอด
良き兄でした。
และเป็นพี่ชายแสนประเสริฐ
お主は。
ท่านมีนามว่าอะไร
ノリオと申します。
โนริโอขอรับ พระโนริโอ ตามโนริโอไป
この牢におりました。
พวกมัน
ろくにんが入るかという大きさ。
ขังพวกเราไว้ที่นี่ หลุมนั้น
いいえ、じゅうにん以上いました。
จุได้กี่คนนับว่ามาก
少し歩
อาตมายืนยันว่าจุได้อีกสองเท่า
こう。見せたいものがある。
หลวงพี่โนริโอมากับข้าเถอะ
豊玉からの旅路、
ข้าอยากให้หลวงพี่เห็นบางสิ่ง
どうであった？
ท่านเดินไปทำโทโยทามะ
淵寺は無事です。
ที่นั่น วัดคุชิยังรอดพ้น
赤島の薬師の村も、
เหล่าหมอยาแห่งอากุชิ
産谷も
โอ้ย
蒙古に抗っていると聞きます。
อาตมาได้ข่าวว่าลังโจรสลัดหาอุกุมุกิโอ้ย อ่านไม่ทันวะเพราะติดภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละ อ่านไม่ทัน <laughs> อุมุกุอะไรไม่รู้ อ่านไม่ทันละ แล้วมันมาเร็วอะ แทนที่มันจะพูดช้าๆ โอเค ผมต้องตัด part ตัวนี้ละ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์